1 เมตรเองนะเดี๋ยวพาไปดูนะ
เอาละครับสวัสดีครับ
9,000ก็20,000 เมตรนั่นแหละครับผมนะตอนนี้ผมรู้สึกว่า
วันนี้มาเล่นเกมเหมือนเดิมครับ
คือโคตรรวย
เอ้ยช่วยไม่ใช่
ไม่ได้ใช้โปรเสกอะไรนะครับ
แมป
นี่ครับ
แบบไดโนเสาร์กันนะครับ
มันมีป้อมฐานป้อมของพี่ทหารผมเลยตรงนี้ใกล้ฐานพอดีเลยผมก็เลยยิงเสร็จแล้วก็เอาพวก
อันนี้เป็นแนวไล่ล่าครับ
ฐานจ็อกกี้ครับเอามาขึ้นข้างหอยตรงนี้นี่ครับแล้วก็โคตรรวยเลยฟาร์มอยู่ประมาณ 2K นะครับของเขิงอะไรเนี่ย
challenge นี้
เอามาขายหมดเลยแล้วก็ 2K ที่ผมฟาร์มเนี่ยก็จะถูกนำขายนะครับก็เลย
ห้ามตาย ไปอันขาดแน่หุ่น
ได้ส่วนแบ่งมาเหลือเฟือเลยนะครับแล้วก็ตังค์เหลืออีก100
หยุดคลิปในทันควัน
กว่าดอลเลยจริงๆมีอยู่ประมาณมันได้มาทั้งหมดประมาณ
มาแล้ว
400-500 ดอลเลยนะ นี่ น้ำยา
มีด้วยเหรอเออว่ะ
เราจะได้แบบไปจุดปลายทางได้ทีเดียวเลยนะครับ
แรปเตอร์สไปโน
อ่ะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มออกเดินทางแล้วทุกคน
กิ กิกะ แดง
ผมว่าที่ผมพูดเนี่ยน่าจะได้ผล
ครับผมเพิ่งเลเวล1ครับ
ก็ เอาตรงนี้แล้วก็อีกโอเค
ซูมดีกว่าซูม
ประมาณนี้แปะเอาไว้นะครับมันจะได้เข้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็โอเค
สมาย
ออกเดินทางกันเลย
S E Y B
แล้วก็มีร้านไก่นะเดี๋ยวผมแวะนิดนึง
S E
ได้ซื้อถ่านนะทุกคน ของเราเนี่ยจะมาเดินเต็นท์แล้วล็อกที่ช่วงประมาณ
เอาแม่ปลา หมูป่าซาไก
50,000 เมตรครับตอนนี้ 20,000
เลยเรื่องแบบ
ถ้าลืมบอกให้ทุกคนมีแต่ว่าฟาร์มไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ระวังนะข้างรถไฟตรงนี้
โอ้
ไม่มีไปแล้ว ไม่เป็นไรเราก็จะฟาร์มฐานดี
ชอบ ชอบในสอง
ตรงนี้คือ กันเป็นเมืองแน่เลย
รถใหญ่มาก
ถือว่าดีเลยเราจะได้แบบฟาร์มเอามาไว้เป็นคลิปเองนะ ดูรอบแล้วเยอะมากตอนนี้
คุณเต็ม
ไหนเลย
มาแล้ว ทีเล็กทีเล็กครับ สีแดงอยู่ในหลัง นั่งกับเพื่อน ข้างหลังก็มีนะเห็นไหม ผมนั่งหน้าเลย เพื่อนคุณยิงเอง อ๋อไปดู เข้าใจแล้วไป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  เย้ยโอ้ยอ๋อเข้าใจแล้วขึ้นไปก่อนถือปืน
เอาไว้เยอะเลยนะทุกคน
อ่า
เดี๋ยวเราแบบ ใช้ไปเลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวยัดเข้าไป
ไม่มีทีได้สักตัวเลยนะ เดินเดิน นั่นไงนั่นไง แล้ว โอ้ไปเสา โอ้ย นี่สอง วิ่งไม่ทัน โธ่ ผม มา โอ้ ดีกว่าซิ่งเลยเพื่อน ใช้ปืนด้วย โอ้ขา อะไร ซ่อนตัวอยู่นี่ นี่ซ่อนตัวเหรอ เกือบ เราออกก่อน เอ้ย มาถึงก็ตายเลย โอ้ เพื่อน ฆ่าในสาวตายไปเลยเพื่อน ดูมัน ดูมัน อาตมา อาตมา พระ มีเรื่องออก อาตมาซ่อนเนียนมาก เฮ้ย ยังไม่ใครตายเลย เดี๋ยวดิอาตมา กำลังขับ อาตมาอยู่นั่น เอาอะ นี่ไง ยา โอ้ เฮ้ยไปขับในสองแท้ ไม่เป็นนะขอร้อง ไม่เป็นไม่เป็นไม่เอา เออ ผมมาเข้าลงผมกล้วย โอ้ไดโนเสาร์ก็มาว่าตึงจัด ไดโนเสาร์ก็มา คราวนี้เวลซีแรปเตอร์ ซื้อบันเดอร์เป๊ะ อ้าวรถกล้วย ไปรถกล้วย เออนั่นแหละถอยดิ รถกล้วย รถกล้วย รถกล้วยขับต่อไป เวลซีแรปเตอร์ตัวเล็กเว้ย นั่นไงเวลซีแรปเตอร์ ซิ่ง หนีดิ ผมขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับบ๊ายบาย